ถึงแม้จะมีคำสั่งเปิดเรียนแต่ว่าครอบครัวในพื้นที่กรุงเทพมหานครและจังหวัดที่ยังถือว่าเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดก็ยังจะต้องดูแลบุตรหลานที่บ้านนะคะซึ่งการพยายามให้เรียนออนไลน์ที่บ้านก็กลายเป็นอุปสรรคสำคัญของกลุ่มครอบครัวที่มีรายได้น้อยเพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่มีเวลาลูกไม่มีเวลาดูแลลูกและที่สำคัญภาระค่าใช้จ่ายเรื่องอาหารกลางวันจริงๆก็เป็นความหวังสำหรับผู้ปกครองนะคะว่าถ้าลูกได้กลับไปเรียนที่โรงเรียนก็จะช่วยแบ่งเบาภาระเรื่องนี้ได้ ติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
ข้าวและกับข้าวที่เหลือจากการบิณฑบาตของพระวัดบางบัว ย่านบางเขน กทม กลายเป็นอาหารมื้อสำคัญของครอบครัวนี้ที่อยู่กันสองคน ย่าและหลานสาววัยกำลังเรียน อาศัยอยู่ภายในชุมชนวัดบางบัว แม้จะได้รับอาหารจากวัดมาไม่บ่อย แต่ก็ช่วยบรรเทาค่าใช้จ่ายในแต่ละวันได้บ้าง
ลูกชายดิฉันน่ะเขาไปบิณฑบาต ได้ข้าววัดมา เขาก็เขาก็มีลูกเขาก็มีมีครอบครัว เขาก็มาแบ่งให้ เขารู้ว่าแม่ทำอะไรมันกินไม่ได้
รายได้หลักของครอบครัวมาจากเบี้ยผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการของย่า เดือนละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เธอสะท้อนว่าหากหลานสาวได้ไปโรงเรียน อย่างน้อยจะมีข้าวที่โรงเรียนให้กิน และช่วยลดภาระค่าอาหาร ค่าขนมของหลานในแต่ละวัน
แต่โรงเรียนเปิดก็ดีคือให้เขาไปวันละยี่สิบบาท แต่เช้าบางทีเขาก็ไม่ทานข้าว เขาก็ไปทานข้าวโรงเรียน แล้วก็ซื้อขนมทานหาหนังสือไม่หาฉันก็หาให้ทีพ่อเขาก็ให้ถ้าเขาทำงาน
อีกครอบครัวที่อยู่ในชุมชนเดียวกัน พ่อและแม่ไปทำงานนอกบ้าน เหลือลูกและหลานอยู่บ้าน หนึ่งในนั้นเรียนอยู่ชั้นป ห้า ช่วงนี้ปิดเรียนนานกว่า สาม เดือน ทำให้เธอต้องพึ่งพาตนเอง หุงข้าว อุ่นอาหาร จากที่เคยกินอาหารที่โรงเรียนวันละสองมื้อ
อยู่ที่บ้านก็มีข้าวให้กินค่ะ เพราะว่าพี่ทำให้กิน แต่อยู่ที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนเขาก็มีกับข้าวให้กินค่ะ แล้วก็แบบ แต่พอปิดเทอมหนูคิดว่า พอปิดเทอมแล้วยังต้องจ่ายค่าเทอมให้โรงเรียนอีกหนูว่ามันก็ไม่คุ้มค่ะเลยจะไปโรงเรียนดีกว่า
ทุกๆวันแม่ของเธอจะซื้อกับข้าวเตรียมไว้ให้กับลูกๆ หลังกลับจากทำงาน เพื่อให้ลูกนำไปอุ่นกินในมื้อเช้าและมื้อกลางวัน นักเรียนชั้นป ห้า สะท้อนว่าต้องการไปโรงเรียน เพราะนอกจากจะได้เจอเพื่อนๆ ยังทำให้เขาได้กินอาหารหลากหลาย และถูกสุขลักษณะ
แม่ซื้อมาเมื่อวานค่ะ คือเขาจะเก็บไว้ให้หนูพรุ่งนี้ คือพรุ่งนี้เขาก็คือวันนี้ค่ะ ตอนเช้าคือหนูจะกินค่ะ เขาก็เลยซื้อไว้ให้ค่ะ เมื่อตอนเย็นๆ ตอนเย็นเมื่อวานค่ะ
สถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้คนจนเมืองในชุมชนแออัดหลายครอบครัวถูกกระทบ ไม่มีงานทำ มีรายได้ลดลงจากเดิม ยากที่จะฟื้นตัว และช่วงที่โรงเรียนปิด ลูกหลานอยู่บ้านทำให้เพิ่มภาระค่าใช้จ่ายกว่าเท่าตัว หากโรงเรียนเปิดเรียน พวกเขามองว่าจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้ นอกจากนี้ยังช่วยให้เด็กได้เรียนรู้อ่านออกเขียนได้เป็นไปตามวัย เพราะช่วงปิดเรียนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้เด็กต้องเรียนรู้ด้วยตนเอง จัดสรรเวลาเล่นและเรียนไปพร้อมกัน วิภาปิ่นแก้ว ThaiPBS รายงาน